จัดหนักจัดเต็มค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยค่ะเดี๋ยวจะราดน้ำนะพี่น้องอู้ฉ่ำๆค่ะพี่น้อง ใส่มีดปาดนะคะพี่น้องโอ้โห โอ้โห สวัสดีจ้าวันนี้พอกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้าตำมาผู้เดียวค่ะจะพาสู่ผู้สุคนมากินพะโล้ขาหมูค่ะพี่น้องเบิ่ง จัดหนักจัดเต็มค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยขาสองขามื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มากินผู้เดียวจ้าพี่น้องมื้อนี้อันคุณสามีเพิ่นจัดต้มเป็ดปลาไหลไปแล้วนะคะพี่น้องตำก็เลยได้กินผู้เดียวนะคะเดี๋ยวจะราดน้ำนะพี่น้องอู้ฉ่ำๆค่ะพี่น้อง ขาหมูตำเฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดไอ้ให้ พี่สับแม่ป้านะคะแม่ป้าเพิ่นกินนะคะ เพิ่นว่าแซ่บแซ่บคักค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องค่ะมากินนำกันเบิ่งค่ะขาหมู อุ้ยสะออนเนาะพี่น้องเนาะเหมือนเดิมค่ะใส่สูตรคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มากับกระเทียมโทนนะคะพี่น้องกระเทียมโทนค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกันเลยเบิ่งแหน่ ตำขอเอา ไข่ด้วยค่ะไข่สีงามงาม เดี๋ยวนะตำจะตัดออกนะคะ ใส่มีดปาดนะคะพี่น้องโอ้โห วันนี้ลงทุนซื้อมา6ขาค่ะพี่น้องค่ะซื้อมา6ขานะคะ เบิ่งค่ะ อุ้ย เนื้อล้วนๆเลยตัวนี้เบิ่ง โอ้โห มันได้หลายหนูมากคัก ซื้อมา6ขาลงทุนไป300 บาทค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องค่ะมาจัดหนักจัดเต็มค่ะพี่น้อง สูตรตำไห้ไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจกับ สูตรคลิกเบิ่งสูตรใดเด้อค่ะ แบบ เขาก็เทียมพ่นค่ะพี่น้องค่ะ ไข่พะโล้ก็มี มื้อนี้จัดหนักจัดเต็ม คือเก่า เบิ่งค่ะพี่น้อง มันๆแบบนี้หนูบ่ย้านเลยนะคะ แนวแซ่บ โอ้แซ่บแฮง คำใหญ่ หนังหมูเน้นๆ ไปตลาดค่ะพี่น้องค่ะมีแต่คนถามเด้ว่า ตั้มไปเฮ็ดหยังมาตั้มผอมลงบ่หยังซี้นะคะพี่น้องกินหลายกินหลายๆน่ะคือบ่เห็นอ้วนเห็นพีน่ะนะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตั้มก็เลยว่า ตั้มนั่นมีตัวซอยตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นแบรนด์ของ AmaryThailand ค่ะพี่น้อง Amari High Fiber ค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นของพี่แอมมี่กิติยานะคะพี่น้องตัวนี้จะซอยเรื่องพุงยุบค่ะพี่น้องค่ะลดไขมันหน้าท้องไม่ปวดบิดนะคะพี่น้องตัวนี้บ่ผสมยาทายด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้นะคะตั้มอ่ะทานก่อนนอนนะคะมื้อจัดหนักจัดเต็มจ้ำจะกินมื้อละ2ซองค่ะ ตั้มผสมน้ำแก้วหนึ่ง2ซองมื้อใดตั้มจัดหนักจัดเต็มชาบูมื้อนี้คือกันตั้มก็กิน2ซองคือกัน ในกล่องนี่นะคะมันจะมี7ซองค่ะพี่น้อง ทานแค่ ถ้าถาดอ่อนกับมื้อละซองนะคะ แค่7มื้อน้ำหนักก็ลดลงแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง เนี่ยรสชาติดีค่ะพี่น้องคะรสชาติ ทานง่ายค่ะพี่น้องคะจะเป็นพวกไอ้ไฟเบอร์เกี่ยวกับผักเกี่ยวกับผลไม้กากใยธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องอันนี้ ไม่มีน้ำตาลนะคะแฟต 0% จ้ะพี่น้องจ้ะถ้าผู้ใดสนใจกะทักเพจ AmaryThailand ได้นะคะ AmaryThailand นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวตันจะทิ้งลิงก์ ทิ้งเพจไว้ให้นะคะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจทักสั่งซื้อได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ใต้โพสต์ให้ด้วยนะคะพี่น้อง อันนี้กินมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเห็นผลค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้นะคะ บางคนที่ถามว่าใส่ครีมอิหยังนะคะตัวนี้ซอยทั้งเรื่องผิวใสนำค่ะพี่น้องบ่ลดกลิ่นตัวกลิ่นปากได้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ บอกไปเลยเด้อเคล็ดลับ ถ้าผู้ใดอยากรู้นะคะ ทักหลายเหลือเกิน ว่า กินคือบ่จ่อยว่าซั่นเอ้ยคือบ่อ้วนนะ เนี่ยค่ะซอยหนู เบิ่งตามกินแต่ละเขาดึกๆเนาะ มันเป็นไฟเบอร์สารสกัดเข้มข้นนะคะนำเข้าจากประเทศอเมริกาค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะพี่น้อง เลิกแก้มนะ มื้อนี้จัดเต็ม ครอบครัวใหญ่มื้อนี้เนาะเฮ็ดประมาณ6ขา แม่ป้าว่าแซ่บแฮง ผู้ใด บ่ค่อยกินผัก ระบบขับถ่ายบ่ค่อยปานใดนะคะแนะนำเลยเด้อค่ะพี่น้อง ทานง่าย เข้าห้องน้ำธรรมดาเนี่ยบ่ปวดบิดเลย เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกินน้ำบ่ มาเด้อมาเด้อ อุ้ยหนังแหม ฉ่ำๆเลย <laughs> เหีย ได้กระเทียมโทนมาแกมแห้งเข้ากันค่ะพี่น้องกับอันขาหมู หมดตำบ่ได้เอาน้ำจิ้มมากินแล้วตำบ่มากินน้ำจิ้มมันนะคะ อยากสูตรไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องไปย้อนคลิปเบิ่งเด้อ ตั้มเธอจะกินขาเดียวหมดคนเดียวไม่ได้นะ <laughs> ขาหมู นี่มันขาหมูนะ อันขาหนาเด้อค่ะพี่น้องใส่ขาหนาเนาะมันจัง ทั้งมันทั้งหยังมันแสบดีเนาะ ลงทุน300เท่านั้นเด้อ <laughs> หมูคือสีสีดเด้อ ลูกก็หลาย หนูก็ ไปซื้อของมากักตุนไว้พี่น้องค่ะ หาว่าร้านย่านโลกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกักโตกะ กักไปซะก่อนเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับสู่ผู้สู่คนนะคะ เฮาสิผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กักโตอยู่กับเบิ่งคลิปหนูไปนี่แหละ อยากกินหยังก็สั่งเอาผู้เพิ่นอยู่เรือนน่ะนะสั่งมาให้กินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ข้าวขาหมูนี่จัดหนักจัดเต็มค่ะลองจัดเบิ่งนะ มันเข้ากันเด้อกับคะน้าเนาะ เนี่ย มันจักเปื่อยบ่เปื่อยเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ย่อยๆได้ไหม ลูกตามหลังมากมากมากินได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดหม้อหนึ่งนี่ได้เป็นอาทิตย์พู้นเด้ค่ะตามเฮ็ดโดนหลายเนาะแต่รอบนี้ก็คือสิได้2มื้อเพราะว่าครอบครัวใหญ่เนาะ เพิ่นพี่สาวมาอยู่นำแล้ว แต่สะอ่อนแรงพี่น้องค่ะข้างใน เบิ่งแหน่ อุ้ยข้าวขาหมูขาหมูของฉันอุ้ย ตั้งมากินแบบอันนี้นะคะพี่น้องนี่กระดูกอ่อนมันนี่นะเนี่ยกระดูกอ่อนมันเนี่ย ไผมักแบบนี้แน่เนาะกระดูกอ่อน มันกึดๆ ว่าสิกินขาเดียวผู้เดียว มันก็กะไรอยู่เนาะค่ะพี่น้องมันก็ขาบ่ใหญ่เด้ขาเกือบครึ่งกิโลพุ่นนะคะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อค่ะเนี่ย คอเลสเตอรอลนี่สูงคักค่ะพี่น้องทั้งอัน บ่เป็นหยังดอกค่ะจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะคะพี่น้องตั้มก็มีตัวซอยค่ะพี่น้องบ่ต้องย้านว่าเฮาสิอวบสิอันหยังขึ้นนะคะพี่น้องตั้มมีตัวซอยค่ะตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องอามารีไฮไฟเบอร์ค่ะพี่น้องค่ะสั่งซื้อได้ที่เพจ AmaryThailand นะคะพี่น้อง AmaryThailand นะคะพี่น้องค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัดไฟเบอร์เข้มข้นนะคะนำเข้าจากอเมริกาค่ะพี่น้องค่ะทานมื้อละซองเท่านั้นค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดธาตุอ่อนนะคะถ้าผู้ใดธาตุแข็งกะ2ซองไปเลยค่ะก่อนนอนนะคะพี่น้องค่ะส่งกับน้ำเปล่าเนี่ยน้ำธรรมดาค่ะข้างในจะเป็นแบบนี้ รสชาตินะคะพี่น้องค่ะมันสิคือน้ำแอปเปิลนะคะพี่น้องเหมือนมีกากใยของแอปเปิลนะคะพี่น้องค่ะตำกินแล้วแซ่บแซ่บแม่ลูกก็ญาติกินน้ำเด้ทั้งผัวทั้งลูกนะคะพี่น้อง <coughs> โอ้ยทั้งแซ่บทั้งอิ่มค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเด้อค่ะพี่น้อง ซอยเรื่องระบบการขับถ่ายนะคะ ไม่ผสมยาถ่ายนะคะ ไม่ปวดบิดนะคะ เข้าห้องน้ำปกติยามมื้อเช้าเนี่ยค่ะถ่ายออกเบิดไส้เบิดพุงนะคะพี่น้องคะถ้าผู้ใดสนใจก็ฝากเพจ AmaryThailand ไว้นำนะคะแบรนด์ของพี่แอมมี่กิตยานะคะพี่น้องคะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตามนำเด้อค่ะพี่น้องคะฝากเพจน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อใกล้สิฮอด100,000 Subscribe แล้วเด้ในช่องทางตั้มมี่หิวข้าวนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ค่ะตั้มขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า